ลิใบหอมค่ะทุกคน ถืกฝนค่ะถืกฝนแล้วใบหอมมันเน่า นะคะ ถืกฝนแล้วเป็นอย่างใบเน่า ต้นหอมมัน หอมดอกเนาะค่ะ ฝนตกใส่แล้วเป็นใบเน่าๆไหมค่ะ สร้างเป็นบ่ค่ะทุกคน ใบมันเน่าไหมค่ะ เป็นหอมดอกเนาะค่ะ ลิใบบ่งามมันออกค่ะ จ้ะค่ะ ลิใบบ่งามมันออกเนาะค่ะ มันเหลือใบงามๆ ฮ้อนฮ้อนค่ะทุกคนค่ะเหงื่อเต็ม นะคะให้มันให้มันขึ้นเป็นดอกจังซี่เนาะค่ะเนี่ย เด็ดไปผัดแซ่บแซ่บค่ะ ลวกกินก็แซ่บค่ะ น้อง ลิใบบ่งามมันทิ้งค่ะ จ้ะค่ะ มันบ่งามเนาะค่ะเราก็ลิมันทิ้งค่ะเด็ดมันทิ้งค่ะ แบบนี้ค่ะ เอามันทิ้งเนาะค่ะ ใบมันเน่าค่ะพี่น้องโอ้ใบมันบ่งามค่ะลิมันทิ้ง เอาทิ้งให้มันเหลือตั้งแต่อันงามเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิขึ้นดอกให้เรากิน เราก็เด็ดดอกมันไปเฮ็ดกับข้าวค่ะ นะคะต้องเอาต้องเอาทิ้งค่ะทุกคน